สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปอยู่ที่งานประกาศรางวัลที่จัดขึ้นโดยสวนท ที่จัดขึ้นณศูนย์ประชุมวิจัยจุฬาภรณ์ค่ะ ภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์สินค้าที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในประเทศกัมพูชาในตอนนี้ มียอดจำหน่ายสินค้าเป็นอันดับต้นๆของประเทศกัมพูชา ภายใต้การบริหารงานของผู้บริหารสาวสวยคนเก่ง โซลิดาซีน CEO MADAM DA COSMETIC เข้ารับรางวัล 2 รางวัลที่ประเทศไทยกับรางวัล Top Business Award 2020 และรางวัล Beauty Biz Award 2020 โดยชมรมนักข่าวธุรกิจจัดขึ้นเมื่อวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมา ณ ศูนย์ประชุมวิจัยจุฬาภรณ์ สามารถดูรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com MADAMDA COSMETIC ค่ะ
ก็ดิฉันชื่อจริงชื่อเซียนโซลินดานะคะ ก็ในแบรนด์ของมาดามดา แบรนด์ของดาคือของมาดามดาเอง แล้วก็ดาดีใจมากในวันนี้ที่ดาได้รับรางวัลนี้มา เป็นการภูมิใจมากเพราะว่าดาเป็น ประชาชนกัมพูชาคนแรกในประเทศไทยที่ พาสินค้าก็ผลิตที่เมืองไทยของเรา แต่ว่าเราก็ทำธุรกิจที่นี่ เรามีบริษัทอยู่ที่นี่ ซึ่งเป็นคนแรกของเมืองกัมพูชาเลยที่เราจะเปิดทำธุรกิจเกี่ยวกับสินค้า cosmetic ที่เมืองไทยของเราค่ะ ก็เอาเป็นว่าหลายอย่างมากค่ะ ประมาณ 30-40 ตัว คือเกี่ยวกับผู้หญิงของเราที่ สมมติว่าผู้หญิงของเราอยากสวยอะไรต่างๆ คือมีทุกแบบทุกอย่างเลยค่ะ ตัวเด่นของเราก็มีประมาณ 4-5 ตัวก็มีดาคอลลาซี่เป็นอาหารเสริมทำให้ ผิวขาวออร่าอันนี้เราส่งทั่วโลก จริงๆก็ผลิตที่เมืองไทยของเราแต่ว่าส่งไปทั่วโลกก่อน แล้วก็เดี๋ยวคอยพอทั่วโลกยินดีต้อนรับแล้วเราก็ตีตลาดขับมาเมืองไทยยินดี คือแบบเรากล้าจะแบบว่ามาโชว์ให้เมืองไทยได้รับรู้ว่าสินค้าที่เราผลิตมามันดีมากนะ มันเป็นการภูมิใจที่ประเทศไทยของเราได้ผลิตออกมา มันเป็นสินค้าที่ ทั่วโลกเขายินดีต้อนรับขนาดประเทศญี่ปุ่นเองก็ ขายดีมากส่งสินค้าดีมากเลยค่ะ เพิ่มค่ะ คือตอนนี้ในปีใหม่เนี่ยค่ะ December เราจะมีแผนส่งไปประเทศดูไบ ถ้าประชาชนไทยของเราหรือว่า ประชาชนตามประเทศอะไรต่างๆ ได้ไปเที่ยวที่ดูไบจะเห็น สินค้าของมาดามดาอยู่ในสนามบินเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณมากๆที่ประเทศไทยให้โอกาสดา ขอบคุณ ที่ให้ความเชื่อใจในดาแล้วก็ไว้ใจในตัวดาให้ดาได้ทำตลาดที่เมืองไทยของเราซึ่งตอนแรกดาก็มีความแบบว่ากลัวมาก กลัวว่าถ้าดาทำตลาดเข้าเมืองไทยประชาชนของเราจะยินดีต้อนรับดาไหมดาก็เลยมีการวางแผนว่าส่งไปนอกก่อน ไปตามเมืองนอกก่อนเดี๋ยวค่อยตีกลับมาแล้วก็แต่ว่า ขอบคุณมากๆซึ่งเรา ทำตลาดเข้าเมืองไทยปุ๊บประชาชนของเรายินดีต้อนรับแล้วก็ได้ผลการตอบรับดีมากขอบคุณประเทศไทยจริงๆก็ติดตามได้ในเพจของดาชื่อว่า Madam Da Society เป็นภาษาอังกฤษนะคะหรือว่าหาซื้อได้ ในโรบินสันก็ได้ค่ะ มีวางในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปมีอยู่จ้ะจะมีโลโก้มาดามดาอยู่ในนั้นค่ะค่ะ ก็ คำที่ดาอยากจะพูดตอนนี้คือขอบคุณประชาชนไทยทุกคนที่ให้โอกาสดาขอบคุณเมืองไทยขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้โอกาสดาที่ดายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ดาสัญญาว่าดาจะทำ ในสิ่งที่ปลอดภัยเพื่อทุกคนไม่ว่าคุณภาพ อะไรก็แล้วแต่ดาจะทำให้สุดหัวใจเพื่อทุกคนแล้วสัญญาว่าจะยืนตรงนี้แล้วก็ทำความดีให้ดีที่สุดเพื่อเมืองไทยที่ได้ให้โอกาสดา
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ทุกๆท่านด้วยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการ IPM Update ลงไปแล้วลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ